สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเราได้รีวิวเอลซ่าตัวที่อยู่ด้านหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้จะเป็นคิวของ Anna นะครับ เราจะมาดูส่วนต่างๆของ Anna ทั้งกล่องและก็รายละเอียดต่างๆของตุ๊กตากันเลยนะครับ ด้านหน้าของกล่องเขาเป็นแบบนี้ ตรงนี้มีชื่อของตุ๊กตานะครับแล้วก็จำนวนของตุ๊กตาที่วางขายก็คือ แปดพัน ตัว ด้านหลังนะครับเป็นโลโก้ของภาพยนตร์และก็รายละเอียดต่างๆ นี่คือรอบๆของกล่องเขานะครับ เป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะไปแกะเขาออกจากกล่องกันนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราแกะตุ๊กตา Anna ออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูรายละเอียดต่างๆทั้งเสื้อผ้าหน้าผมของตุ๊กตาตัวนี้ทีละส่วนกันเลยนะครับ เริ่มที่หน้าของเขากันเลย หน้าของเขานะครับจะใช้เหมือนห้างแสกเลยนะครับเช่นเดียวกับเอลซ่านะครับ เป็นแบบนี้ ดูใกล้ๆกันเลย หน้าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ Anna ตัวนี้นะครับ ชอบความไล่สีของคิ้วเขามากๆ มีกะเล็กๆด้วย แล้วด้วยความเป็นตุ๊กตา Limited Edition นะครับเช่นเคยนะครับดิสนีย์เขาจะติดขนตามาให้เขาด้วยนะครับ ขนตางอนๆเป็นแผงแบบนี้ทั้งสองข้างเลย Anna ตัวนี้นะครับมีตุ้มหูมาให้ด้วยนะครับ เป็นโลหะนะครับแล้วก็มีพลอยสีเขียวอยู่ตรงกลาง มงกุฎของเขาก็เป็นโลหะจริงๆเหมือนกันนะครับ เป็นมงกุฎแบบเดียวกับในภาพยนตร์เลยนะครับที่ Anna ใส่ตอนครองราชย์ตอนท้ายเรื่อง มีประดับพลอยสีเขียวเม็ดเล็กๆอยู่แบบนี้ห้าเม็ด ทรงผมของ Anna ตัวนี้นะครับเป็นทรงผมราชินีพิเศษของอาณาจักรเอเรนเดลนะครับทำเหมือนเอลซ่าเลยนะครับแต่ว่าเขาแสกกันไปคนละข้าง เป็นผมหน้าม้าแล้วก็มัดโลด้านข้างนะครับแล้วก็เป็นมวยผมอยู่ด้านหลัง ต่อไปเราจะมาดูที่ชุดกันนะครับชุดของเขาเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีดำด้านบนนะครับ ตรงนี้แกะออกไม่ได้นะครับ ในส่วนของเสื้อของเขาจะมีเข็มกลัดสีทองแล้วก็ลายปักสีทองแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเม็ดคริสตัลติดอยู่แบบนี้ มีเม็ดสีเขียวติดลงมาถึงด้านหลังเลย แขนเสื้อของเขานะครับ มีลายปักแล้วก็มีคริสตัลติดอยู่เหมือนกัน detail ดีมากๆ โดยจะเป็นลายเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ด้านหลังก็มีลายปักอยู่ด้วย สวยมากๆ เราสามารถแกะชุดของเขาส่วนบนออกจากตัวตุ๊กตาได้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของผ้าคลุมของเขากันนะครับ ผ้าคลุมของอันนานะครับ ด้านหลังจะเป็นสีเขียวขอบทองแบบนี้ แล้วก็มีลายปักอยู่ด้านล่างใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นลายของอาณาจักรเอเรนเดลอีกแล้ว พร้อมกับประดับคริสตัลเม็ดเล็กๆสีเหลืองอยู่แบบนี้ ตรงนี้มีประดับคริสตัลสีเขียวด้วยนะครับ ผ้าคลุมของเขานะครับจะเหมือนในภาพยนตร์เลยนะครับ เป็นสีเขียวแต่ว่าด้านในตัวจะเป็นสีม่วง มาดูที่ช่วงกระโปรงของเขานะครับ ตัวเนื้อผ้ากระโปรงผ้าสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการติดคริสตัลสีเหลืองและสีเขียวประดับอยู่แบบนี้ กระโปรงด้านหน้าเป็นผ้าจีบนะครับ ประดับคริสตัลอยู่แบบนี้ด้วย แต่น่าเสียดายเป็นจีบแค่ครึ่งหน้าด้านเดียวนะครับ ด้านหลังก็เป็นผ้าเย็บธรรมดาเอง ต่อไปเป็นส่วนของเข็มขัดของเขานะครับ เป็นผ้าสักหลาดสีดำนะครับ แล้วก็มีหัวเข็มขัดเหมือนตรงที่เป็นเข็มกลัดของเขาเลย ขาข้อต่อนะครับ ทั้งข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้า ใบเซอร์นะครับ เพื่อยืนยันว่าตุ๊กตาของเราเป็นของแท้แน่นอน อันนาตัวนี้เป็นหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบแปดจาก แปดพัน ตัว